เจอกันที่เสาเทพนะ
เจอกันที่เสาเทพ
มาเตรียม
เกลียดอ่ะ
เตรียมตายกันแล้ว
เฮ้ยเข้าอยู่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 เข้าตีขาวใครตีขาวไม่รู้ว่าเข้าเจ็ดร้อยอ่ะโอ้ย
เข้าปะ โอ
กระเด็นปอนสู้ๆนะอุ้ย
้
damage หนึ่งพันขาวของใครไม่รู้เมื่อกี้โอ้ยว่านยังอยู่ว่าเอาว่านตายไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ เขาตายรอบที่สองแล้วไม่เป็นไร
เออไม่นะ Barbara Barbara อิคุโยก็ช่วยกันไม่ได้
เลือดไม่ลดสักคน <chuckles>
ไม่มีใครเลือดลดเลย
โอ้พันสี่
มาล่าเวลหนึ่ง
สี่
เฮ้ยมันตายแล้ว
โอ้ย
มันตาย
รอแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยมันมาแล้วหนี
โอ้ my god
หนีไม่ ได้หนีไม่ได้
โอ้มา
หนีไม่ได้
ลาก่อนทุกคนโอ้
อุ้ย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 เราอุ้ยเรายังรอดเลือดเราอยู่เลือดเราเขียวเลือดเขียว
my เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่โอ้โห
ฮิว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 
โอ้โหโอ้โหหิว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 
ฮิวฮิวฮิว
ยังอยู่โอ้ย <chuckles>
วานมาเร็ว
เย้ถึงแล้วสักที
เอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตัวนึงมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว Traveler ช่วยกันโอ้ยมีคนตายอีกแล้วแม่
เอาไปเลิกบ้องก็แม่
Traveler บ้องอีกแล้วแม่
โอ้
เออตายแล้วโอ้โห
สมแล้วที่เป็น Barbara อิคุโยะกัน
สมไปเป็น Barbara อิคุโยสมกับเป็นบอสนาเอ้ยไม่ใช่สมกับเป็นเอ่อ Hydro Archon
ไอดอล
ไฮโดร Hydro Archon ต่างหาก
เฮ้ย
ไอโดอาคอนเลยเหรอ
ไอตัวอาคอนคือโมนา
ไฮโดร เออว่ะเพราะว่าจนเฮ้ยมันตีเข้าอยู่นะของใครไม่รู้แหละแต่มันเข้าแต่ทุกคนก็จะได้ฮิว
เย่ ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เจ็ดร้อย
ว่านอยู่ห่างๆนะว่านว่านอยู่ห่างๆนะตายอีกแล้ว
โอ้พันสี่สี่พันสี่เจอฉัน
ร้อย
เลือดเสียง Barbara ตีกันไปหมดเลย
พันสี่นี่มัน damage เราหรือ damage เป็ด
damage เป็ดมากกว่าแต่อีเขียวๆเนี่ยของพวกเราแน่ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<chuckles> แน่นอนอะไรเนี่ยทำไมเรามองมอนไม่รู้เลยอ่ะ
อยู่นี่ปุ๋ยมันมันลดอยู่นิดนึง
โอ้
โอ้ไม่นะว่าน
คือมอนเราตอนนี้มีอยู่สามตัว
เอ๊ะ
ปานแบบตายซ้ำตายซ้อนอ่ะ
ต้องชั้นสามอ่ะ what the
มาแล้วมันมาแล้วมา แล้วน้ำวนมาน้ำวนมาโอ้ยเลือดลดนิดเดียวไม่กลัว
มันกระจอกไง
กระจอก <laughs> อย่าไปว่าเขาเราตีเขาไม่เข้า
ลอง ลองเป็นโอชิน แม่ลองเป็น Oceanid โลกพวกเราติตายกันตั้งแต่
โอ้
turn แรกอ่ะ
เออใช่
<laughs> ลาก่อน
ลาก่อน
เจอกันที่เสา
ถ้าไปอยู่เอลชินิตตัวเองนี่โอ้ยโอ้ยคอนเทนต์แบบนี้
<chuckles>
ที่แบบเป็น
ทำได้เพราะว่านแท้ๆนะรู้ไหม
ไอ้
แต่เจ้าของโลกเขาตายไปแล้วนะ
ขอบคุณมากเพื่อนๆก็คือใช้เวลาส่วนมากกับการว่ายน้ำอ่ะ
เจ้าของโลกมาเดี๋ยวฮิวให้
เจ้าของโลกมา
โอ้ย
เราจะมาฮิวให้
เจ้าของโลกมา
อยู่เฉยๆว่านว่านว่านอยู่ไกลๆว่านอยู่ไกลๆอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเออตายแล้วเออ
ไกลๆก็ได้เดี๋ยว
พลังโลกสอง
ระวังระวังน้ำระวังน้ำเฮ้ยบ้านยังไม่ตายใช่ไหมว่านมาฮิวกัน
อ้า ว่านว่านตายไปแล้ว
โอ
ว่านทำไมไม่มี
้
Barbara เดวดาย Barbara เดวดาย
น้ำตีน้ำอ่ะ
เพราะว่า
โอ้ยโอ้ย Barbara เดวดาย
เอื้อ
มันก็มันก็ never die นะแต่
แต่ก็เหนื่อย
ใช่มัน never die
Barbara Never Die ตัดภาพมา
ถูก
Traveler
ตอนนี้เราใช้เวลาไปประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะคะ โอ้ย
ไม่แปลกใจ
ถึงไหมถึงไหม
ลุมมัน ถึงถึงถึงไม่เป็นไรว่านถึงถึงตีถึง
ไหม ต้องกดชาร์จกดชาร์จ
อ่ามาแล้วว่านหนีว่านหนีว่านหนีออกจากตรงนี้ว่านจะตาย
อันหนีไป
ว่านจะตายว่านจะตาย
โอ้ my god ตึ๊บ
มาทุกคน
อ้าวกดไม่ทัน
กดให้แล้ว โอ้ยโอ้ย
เยื่อ
โอ้ยฮิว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 คุณโรซาเลียระวังโดนมันเฉี่ยวหัวนะนะมันมันตีแรง
อืมคุณโรคุณโรซาเลียตีกบไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
คุณโรซาเลียตีกบไปก่อนค่ะว้า
ข้างบนให้ว่า ให้ข้างบนให้
นี่มันทีม sister นี่หว่า
Barbara อิคุโยะจัดการ
ทีม sister บาปทอจะบาปทอจะต้องภูมิใจในตัวเรา
โอ้โหกระเด็น กระเด็นทุกวินาทีเลยนะ
คุณโรซาเลียเก่งมาก เก่งมากคุณโรซาเลีย
เดี๋ยวฮิวให้
เคมี
ฮิวให้ว่านตีไปเดี๋ยวฮิวให้
เราจะฮิวให้ว่านตีไป
นี่แผนกฮิว
เออฮิวสามเนี่ยเรามี ulti กันทุกคนน่ะ ไม่มีทางตายบอกเลยโอ้ย
ว่าน ว่าน Never Die อ่ะ
ตายแล้ว มันตายแล้วหนี
โอ้
อู้ระวัง
เย้
ไม่ต้องกลัว
เก่งมาก
อะไรกันนี่
โอ้ยเหนื่อย
คอนเทนต์